จะทุกคนกุญม really really ัยแหละนอยเนาะแกังหางทำนี Actually, right no. so ่นอย์จะแด้เจอคนที่นารักพอจะอยู่ดีมีแหงให้อายก็อยู่ดีมีแหงหมดจุกคูจุกคนผู้ใหญ่ใจดีให้มีความสุขให้มีสุขใจสบายกายเด้อขอให้อายุมันยืนขอให้คนเจ็บอย่าได้คนภัยยามีขอใหงลำให้รวยนอนบุกคำให้ได้เงินแสนเตื่นเช้าให้ได้เงินหมื่น กรบสบายดีสบายดีเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพื่อนกันเบิร์ดสุข่สูขคนพี่น้องเอ้ยพบพ่อ,พอกับป่าบุญซาละว,วันเด้อพี่น้องเดอ้อม้อีกแล้วพบพ่อ,พอกันอีกแล้วเนาะ อยู่ที่เฮือนซานน้องน้ำ pues พี üt, nah ่น้องเนาะพามาเมื species, drinking, ya, death, ่อนั้นเพิ่งไปอยู่เฮือนหลังนั้นเนาะเฮือนของพ่อของแม่บาดนี้กะมารอบนี้เพิ่นใหญ่มาเฮือนตัวเองแล้วซันพี่น้องเลยเพิ่งใหญ่มาอยู่พี่แล้วเนาะทางบ่าเงากำลังมาสัมภาษผัสภาษาพี่น้องเลยมาเมื่อนี้เพิ่นกะเบิ่งตามมาบนเบื้องกะป้ากินเก่งพี่น้องเลยบาดนี้เนาะได้ยินทางเบาเสียงพิ่งแบบป้าดูดนุ่มได้แต่ซอยเนาะพี่น้องเลยสองบาทเบิดสภาษาเนาะ เพิ่นลุกเองได้นั่งได้เองบาดนี่พี่นอ้องพระนี่แหละเพิ่นว่าเลยเนาะปฏิหารเพิน่นว่ามีจริงตั้งแต่มาเมื่อนั้นพี่น้องเพิ่นกะห่างไกลเพิ่นอย่กะ,กกะคือพี่น้องเห็นนหะนะ้าอัปเดตลงไปกับแบบคือเพ,พ,นะพ,นะพิ่นชีขอโทษขออภัยเนาะคือเพิ่นชีอายู่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมาบาดนี้ต่างกัดจากบาดนั่น,นเนาอ,อมาบาดนี้เพิ่นก็นั่งจ่อข้ออยู่เนะนาะนั่งร่มกันอยู่กับพ่อกับแม่อยู่พี่นเนาะอยู่เฮือน สร้านของเพลินเนาะทางด้านผัวเพลินกับโบเห็นพี่น้องจะไปทางใดเนาะอ่าทางไหนไปสอบไปทานน้ำกันพี่น้องเงินมันอีกอะเนาะมาเมื่อนี้กับพวกกันเน,นมามนเนนนนะมีกระต้มขนมอะไรพี่น้องเอ้ยแล้วก็เขาา่าซานเนาะเล็กไปหน่อยที่ว่าบุญอามาแต่ทางเอื้อนมาบุญเองอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มีทางขนมเนาะบาจันทำฝากมาหน,นอ่อยน้อง หน้าแน่ประสันฝากความคิดหอดคือเทิ้งน้องน้าน้องงามไหมเด้อวัดันท่องมาบุญกว่าน้อทางบ่าวจันทร์พี่น้องเลยบ่าจันทร์นากความคิดหอดกระทิ้งน้องน้าแน่น้องงามแน่วัดสันโดยจเน้าหเ้าที่ไปถักไปทำไปสบายดีเนาะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันได้เป็นน้องเด้อโดยอดใจถ่ารอจังหน่อยได้เป็นน้องเนาะโดยโดยปะเป็น้องเลยเนาะบุญใจจะได้เขาไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเลยเนาะ นี่ก็แมน็นเฮือนซานของน้องน้ำรอว่าตัวนาเฮือนซานของพ่อเพิ่พุ่นเนะาะแต่พุ่นกลับมาตอดมาหับอยู่ทางเฮือนน้องน,น้ำพี่พี่น้องเลยผู้นี่ไปกำนั่งจ่อข้ออยู่เนาะไปพี่น้องไปขาอนุญาตขึ้นเฮือนเนี่ยเด้อสบายดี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 สาธุสบายดีน้องน้ำ

ภาษาทางเท่าน no. ้ำเนาะเรว่าษาลาวกัน้ำเนาะน้ำกินน like like nice ี่แหละเนาะน้องน้ำอะไรนะยคนูนไทยโดยน้ำโดยน้ำโดยน้ำเดนเด้อนั่งเด้นนั่งเด้อบ่เป็นยังไงู่ดีไม่ห้งบู่่ดี้มหงคอยกับถุพวกอุน้ำอายนั่แหละ นอร์ทแกงแฮงรํานิรันดร์นอร์ทโอ้โหคือยู่ดีมีแองให้อายอยู่ดีมีแองหมดจุกคู่จุกคนผู้ใหญ่ใจดีให้มีความสุขให้มีสุขใจสบายกายเด้อขอให้อายุมันยืนขอให้คนเจ็บยาไดองไครยามีขอให้ร่าให้รวยนอนประคำให้ได้เงินแสนตืมชาวให้ได้เงินหมื่น สาธุเจ้าคือกันเดอ้อเนาะ <โด S 1> อ่าในเมื่อตอนนั้นกะน,นอนจนลุกไปกได้เนาะค <โด S 1> ือว่าโซ่ป่วยนักเลยพี่น้องเลยเนาะมา <โด S 1> หอดฮวงมอกคนกันท่านคันเนาะก็เริ่มรับไปได้เนาะ <โด S 1> จนวันพันบอเอาว่าพอได้แล้วเนาะ <โด S 1> มาหอดเทือนสร้างเอาปฏิหารมีจริงเนาะ <โด S 1> น้องนั่งกับคนกับเ้มานั่งล้มโอ้ล้มน้ำพอนะ้ำแแม่มล้มน้ำเต้าได้บาดนี้อ๋อเนาะอ่ามีบ่าวน์มากเมื่อนี้กัมาอัปเดตให้พี่น้องเบื้องอะลรเนาะมาอัปเดตทาง คุณญ่เจดีพันทีสดซอยเจ้าอะไรเนาะมาอัปเดตในพันเบิงว่าการของเจ้านี่ดีขึ้นร้ายแล้วเนาะดีขึ้นร้ายแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยน้องกินข้าวกับแซ่บแซ่บขึ้นได้โคกิดไ่ดูดีวิวกินจ้ำตะแจวกินตะแจวกินตะเกลือเนาะกินกับปลายปลันได้เดาะโดยทั้งฟัวไปใช่แต่ฟัวฟัวเาก็ไปเอาพืชฟัวไปหาพืชเนาะโเราออกผูดแต่ผูพ่นพ่นกระซ่าพอเมีย ลูกนางได้ไปได้แล้วก็ไปแล้วก็เนาะไปหาอยู่หากินอะไรพอนี่เบ่งกับแม่นี่ยเนาะแค่เรพ่อแม่เบิ่งบ่มีพ่อแม่เบิ่งกับเพื่อนก็บอไปทั้งมวนปะโปรยอย่องนี้ปะโปรยคนเชิงคนนนะะเเาพ่ไปกับพ่อแม่ยู่เขาต้องเบิ่งคือว่าเพื่อนมาลูกมานั่งได้นะเขาต้องเบิ่งเพื่อนยางไก่ชิดเนาะเบ่งเพื่อนเนาะเพื่อนอะไรเบิ่งกับเบิ่งในนี้เขาเป็นชม้ีแีนะเนาะโดยแต่ยากนลำลูกเนี่ะ เคยคิดเคยฝันบพรา่าตัวเองจะมานั่งร่มในได้เนาะคิดว่าเนาะกับกำลังเนี่ยนะว่ากำลังใจเนาะนั่นว่ากำลังใจที่ร่นหลายพี่น้องเนาะที่ทางทีมงานสายบุญบ่หรือว่าทางเอฟซีลายผู้หลายคนหรือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นมาขอมาสดๆแล้วไรเป็นกำลังใจให้น้องน้ำเนาะจังหวะน้ำมาลุกมานั่งเศร้าไข่เศร้าเจ็บขเพระคุณซาเหน่อยคนในยอคนคนจุคนเป็นคนจำเนย ยังได้บ่งนาลูกนาตาอยู่ไอชั้นควากบค้องเป็นคนแล้วคือมัมีอายมัมีผู้ายใจดีมาช่วยคนมาเทงขนาดนี้แล้วข้าวกบค้องคอยเป็นคนบ้านนี้เขาบอกคคยตายแล้วข้าวกบไม่กินน้ำกบไริกินกินยางกบอะไรไปกบอะไรแหงแตกลูกกัญญากบเป็ดปากกบออกเสียคือเดี๋ยวนี้ก็ยังกินได้ ตีแต่บ่มีคนกินเนาะมีได้วะเนาะขราวมกินอยู่บ่ขราวมกินอยู่บ่ขราวมันตะปะแดกอือเรื้องคือเลื้องนกากินเนาะมีนยังคอยกินเนาะมัยังก็กินเนาะพี่น้องเลยาผัวกับครัวเนาะผัวเมียเต็มที่เลยผัวกันเนาะโดยคนเททุกอย่างเลยบอกครัวจาโังคนหักเคาะหกกินอยู่ กินเนนั่นกินผักกินมีมนือใดมือไม่ได้กับใบตะเกื้อฮมันเลอะเอ่ยใดฝนกับไปตลอดเห็นชิวเขาก็โลวันนี้กะอายพดนหายเขาฮาโล่เยฉันมัมีหดเขากินโรยอดยเนาะเขาก็ยังจะสามโลเขายังจะสามโลป่อ เขาซานเท่านี่เนาะอ่าคือย่ามนี่ยนะเพิ่นกะเข่าซุกนั่นเข่าให้เนาะแพ๊เพิ่นม่ให้เขาเพิ่นเพิ่นไป๊ะห้าจ้างอยู่วะเพื่อจะห้ามจ้างเกี่ยวขูดเข่าวะบ่มีเขาบริจาคขูดเข่าเขายังบ่ทังขูดแต่ว่ายังบ่ฮอดเนาะยังไ่หอดยามเนาะฮอดยามมันเข่ายังบ่ซุกโดยไม่ได้ซุกอันนั้นเข่าหน่อยเล็กๆน้อยๆซุกแล้วเขาบริจาคเข่าใหญ่พุ่นเขาจังๆจ้างกับเข่าโบ้ได้ให้เข่าได้ลูก ให้แต่เงินม <S an> <Is an> <let> ือหสิบสิลายหกสิบพันพอได้ซื้อเขาก็ล่องนั่นห่ะลุกห้าสิบเห็นห้าสิบหกสิบตามเขายังให้เห็นแม่นวลาสิไปหับจ้างเขาเขาจะเอาเขาก็ยังบ่หเขาจ้างก็ไม่ได้คู่มือนะดดได้ t ิ ị หนึ่งทซ่ t h ị เถื่อนหนึ่งโเนาะสูอาแล้วเนาะคอยกุก ขวบก็โซหานี่งกับอะไรเขาอยากกินกระบุมีทุกเกิดลูกดกระบุมีมันจะหักหมดแล้วบุมีหดชาวชาวกุดยังจะชองชาวฮันเนอะเกิวก็มาเอาอะไรอ่าจะได้กับสู่ๆต่อไปเป็นอะไรขอเพียงแต่เฮาถูกกระยาเนาะเพียงแต่ว่าเฮาบปรเจ็บโปรไข่กับพ่ออาจจะที่เหลือกับเฮาคอยสอกคอยหาเอาเนาะคอยพอได้กุ้มป่าในขอบในขว พออะไรพอเพียงชีวิตคนเฮาน่ะถ้าว่าเฮาบ่เจ็บบ่ไข้ก็บไข่แน่เนาะเฮาก็บ่ต้องห่วงยั่งหลายนะเพียงแต่ว่าเฮามีแฮ้งทางกายมีจิตใจที่ว่าอ่าพอเพื่อแพ่จิตใจที่ว่าดีงามเนาะเฮาก็ับคอยหากคอยชอบคอยหาไปเด้ออ่าเฮาเกิดมาเป็นคนแล้วเขาต้องเขทนเอาพี่น้อนะนงเนาะเพราะว่าแต่ว่าบอกทางน้องงามดอกพี่น้องเอ้ยทุกถูกคนเนาะบุญยังคือการพี่น้องสู้ต่อไปแต่แบบเฮามีชีวิตอยู่เนาะเฮาต้อง อ่าสูตรต่อไปเพียงเลยขอเพียงหมดเจ็บเบาไข่ก็พอเดินงามเด้องามเด้ออีกทีนึงเนาะท่านนี้กับเบาจันเพิ่นโบเดมาเบาจันนะเพิ่นโบเดมาเดือดรอดเด้อเบาจันเบาเตียงโบเดมาเพิ่นไปไทยเพิ่นไปพาคนเจ็บไปไทยไปปาดนี่แหละไปปาดชีนปงนี่หนิชินโปงชีนปงอยู่ในแก้มนี่ไปปาดอยู่ผูกคอนแก่นอยู่ไทยผู้หญิงผู้หญิง นิ่ง <get> เป็นผู้สาวอยู่เนาะหน่อยกว่าเจ้าอยู่พาไปไทยพอไปเจ็ดแปดมือแล้วเยียงกว่มากปาเยอะดีแล้วอยากดีแล้วเนาะกระเพานปาดออกแล้วก่อนนี้เพานปาดออกหมดแล้วปาดได้แล้วปาดแล้วเนาะเพยังจะรอมือคนเมืองอัดพรอยู่ทางภูแลสวรรค์พูแลเนาะเมืองอัดพรโดยบางแก้วเดี๋ยวสวยๆก็เลยกโบเดมาเหมือนน่าพังกกับได้ฝากขนมมาให้ ทำกับจันมันมาเองเมื่อหน้าคนมากคนจะเอาเอามาเติมฝากเติมอีกเนาะให้เป็นขนมของคนมันฝากมหาหาในเวลาได้เอาไว้เด้ออ่าแล้วก็เป็นขานะ่าเนาะเป็นขาา่าซานเป็นข่าซานเนี่ยเป็นข่าของบาบุญเองเนาะของบาบุญสละวันเองเนาะที่ว่าอา่าได้ชี้เข่าในเล่าอะไรในหน้าแหละเข่าในหน้าขอยเองได้เนานะ<ม>บริสุขเข่าเอาในหน้าแล้วก็มาหายเป,ปยย็นทงเป็นทงใหม่เพราะว่พี่น้องอยู่ทางเชฟโปนเฮาพูดเล็กเรือหน่อยซอยกันไปเนาะ เอาไว้เด้อเนื้อไว้กินเด้อปาดบาบุญได้ปาดลูกนะบาบุญเนี่ยได้เดี่ยวเข่าไหม้ได้เดี่ยวเข่าเข่าซุกเลย้านในหน้าเนาะเกี่ยวแล้วฮู้เล้วซีแล้่ยวเชี่ยวห้เด้ออ่าเดยโดยเมื่อหน้าเชี่ยวมะห้อีกจะขอเข่าเนี่ยไม่เท่ามาให้อีกไม่เท่าเนี่ยแคกลูกในชั้นมีเลือดมีชิ้นมีนางเนี่ยมันดีขึ้นไปเนี่ยเพิ่ไปนั่นมานี่เลยเพิ่นพอได้ห้า แม่นี่นับมือนับลงแม่นี่ไปใช้บรายเ่าแลแม่แมนับมือนับเท่าอลรยิหายังไดไปเห็นงานเขาเขาพอๆเอาไปเอายังกินมาเนี่ยดม่ให้เมื่อกี้น่าเชมดนี่ไปางรถจักม่จ้าคนให้าเชฟยางรถางรถสองคนสองคนมีอมีกินได้บ่มีจ้ะกินกินเบิร์ตนะราแต่ประแดกเนะ ดีใจบ่ที่วายตอนเจ็บจนโซ่ผัวขั้วพอยังดีใจบ่เมันกับขั้วบ่ทุกอย่างนะเนาะบอกอโทษขาขออนุญาตนำมินขีมินเงี้ยวมาเลยบ่คนรถจากเกือจากคอเอากระโปงพุทธนะเอากระตีจมูกเอาก็ดีใจดีใจเนาะทีวายคนในบทีมบ่ปะเนาะฮะ ใเจ็บบเีเเป็นเป็นอเป็นถเป็นเชกเนยังก็ชจักคู่มือรเดูมาคู่มือจักอันนี้ก็ยังเครื่องอีกแล้วมาไปจักรเครื่องกินเห็ดอยู่เลยเพักบระชาวทุกอย่างเนาะตัวเดียวเลย ดีแล้วเดี๋ยวน้าพี่น้องในพอเนาะพอลูกสองคนมก็ดีเนาะดีน้ำพี่นางพันกัต้องหย่อยตองส้มผนกิจการพี่น้องคือเมี่ยนพันกะอ่าเป็นอย่านี้เนาะการพันกัเริ่มนั่งได้ลูกได้มันกาหาอยู่หากินแล้วเพื่อลูกก็เต่าเนาะเพื่อครอบเพื่อครัวนี่แล้วดีแล้วพี่น้องเลยมีภายในขอบเอ้่อน้องเออเรื่องเรื่องถามน้องแล้วป่ใช่ป่ะไปห้งเรียนห้งเรียนเออน้องแล้วห้งเรียนเนาะ ่ไปเศร้านี่ลุงเฮิมเพิ่นบ่วหายไปแล้วก็ไปมูช่วยนี่ลุงเฮิมเพิ่นว่าบ่าไปเด้อเท่าแล้วเอออื้อเหอนเลยมางทีมันแน่วมหมอบหายบ่มัแล้วโทรศัพท์มาหายบ่โดยโทรศัพท์วันนี่เมืม่อนี้นั่นชงเสื้อแล้วก็เกลือไช่อ๋อพัดซื้อมาหายเนาะโดยอ่าลุงเฮิมใส่มาก็สาเหตุลุงเฮิร์มหายไปนี่เพป็นเอรื่นก็อยากซื้อเครื่องมาให้เนาะ สื่อเครื okay. ่องพวกสุดตางเคียนมาให้พอได้มามาแทกเบิ่งว่ามันพุ์ีหรือมบ่พอดีเนาะก็เริ่มยบื้งหาไปพี่น้องเลยแม่แม่แม่เนาะเพราะว่ามันกะเบียก์ร้ายทั้งลงเทิมกันเนาะยังสิไปพาทั้งแม่น้องสมใจไปห้องหมอสิโปนอีกพี่น้องเลยก็มีมีอายเนาะทั้งน้องเทิมเบียกคนลายอยู่พาพันไปห้องหมอสิโปนว่าชันแม่น้องสมใจอยู่ลุ่มเลยเนาะอยู่ในกับว่าโซเล็กันว่าบ้านกระลุก บาโกลุกดูดบาโกลุกดูดแม่นแตางทานทางเว้นกันนอนพักผ่อนใ่ปะนอนนอนอยู่เนาะกินข้าวนอนพักผ่อนย่างย่างอะไรบอย่างไลูกเป็นอ่ไดอย่างหนักอหนักแอรอืมพาานอนลายเนาะ มีแต่พยายามเอาเนาะหาจับไม่จับยังไปแล้วหาจับไม่โค้ดโดยหาจับไม่จับยังดึงขึ้นแล้วก็พ่อก็แม่รัว,ว่าวัวเจ้าส้มขึ้นเพราะเนาะพอได้ออกกํากลังกายช่วงล่างนแน่เนาะออกกําลังกายแข็งกําลังกายขาทว่าได้ย่างได้ยังไน้แค่แน่เพราะว่า่างกายเ่าได้ได้ลุกในย่างมันกะชีดีกว่าเนาะ แ,แม่เพได้เลือดยางแรนไปนกนกระตนกระโตเปนองเล <uld> <น>ยโอ้เจ็บแอดอยดูด้อด้อแม่ลยเนาะอยากจะกินข้ามีโอ้เป็ <hundred and S 1> o, นเอาไปเนาะขมากะกินเช่น <K id in> นังน่งะสูๆๆส่ต่อไปเนาะมันก็มีลรยผูกลายคนเปน็นอาไปเนาเป็นกะไม่แต่ท้่แต่กคซอยเล็กหน่อยซอยกันไปเนาะ มอแรกว่าแล้ผัวมาเนาะอืใกล้อะไรพุ่งยิโดนจีนพ่งไปตัดพืนอไรเออเอารถไทยบ่รถยางรถยางทนยางเอายางเอาอองเอาเลยอองใส่รังมานิโดยใส่กระเป๋าแล้วก็อ่องเอาแบกเอาเออตู้มาดังจู่ฟืนจู่ไฟหนึ่งเข่าเนี่ย่โดยอืดอดเป็นอะไร อ่ะแนกสู hmm. ่ๆนเสดเอบวันี้มาบุญกับสิคอล่าเมื่อก่อนเนอบันี้เด้อมาเมินน้ำมาแน่ชิมาเยี่ยมมายามอีกเด้อโดยขวานใ้สู่ๆ ไฮไว้เด้๋ยวเจ้าเจอก็เด้อแข็งแห้งแข็งแห้งสูดๆเด้อสูดๆสูดๆเนาะเด้อฮะไปก่อนลาก่อนเหมือนเด้อเมื่อก่อนเด้อปลาเด้อเมื่อปลาเด้อเหมือนเด้ออยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเลยเออเออพี่น้องเลยเนาะมองกินพื้นกินไฟบนอยู่บนนอนบนกรอยู่พีอ่าเพื่อนแม่บ้างเฮือนลูกเพือนลูกบ้างเฮือนแม่บ้างเฮือนแม่ก็พบผม แบบอันแบบหยักพีนี่แหละฉันเชะนี่อยากลมแหละขึ้นนอเลยนะเท้าแล้วพ่นเราไปนอนบนอื่นพ่นไม่มีบนนอนมันเปียกมมดอันเดี๋ยนอฮะชาพี่น้องเลยบุญกะมาเบียนพี่น้อนบนขี้เก่าเนาะนอนง้างอาการที่เป็นกูเก่าร้ายอยู่พี่น้องเนาะขอให้พ้นสู่ต่อไปพี่น้องเลยโดยพระชาประวัติต้องขออนุญาตเนาะพี่ฉันน้องเนาะสู่สุกคนเนาะเดินทางก่อนมาในพี่น้องเลย พูดกับเจ็บคอพี่น้องเราไรเ <g ül> นาะเริ่มเจ็บเจ็บขอเลยอ่าโดินเดินดิไปพี่น้องไปขอขอบคุณคุณคุณสุขุสุขศรนเนาะขอบ,บคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องใจดีคนอยากใจดีเบิ่ทุกข์ทานเข้ามาให้กำลังใจขอบุญตลอดมาและเป็นกำลังใจคอมมิมีสีสังสรรค์เด้อพี่น้องเลยเนาะพน้องขอขอบขอคุณหลายๆ ไปก่อนเ้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อสบายดีสบายดีบ,ยดบัดสู่คูสู่คนเด้อพี่นองเด้อด้วย